สวัสดีค่ะน้องๆ พี่โลเองนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะคะ ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามคลิปพี่โรมาตลอดนะคะ ตอนนี้ก็ 4,000 Subscribe แล้ว โอ้โห ไวมากแป๊บเดียว ขอบคุณนะคะที่ชมไม่ว่าจะเป็นคลิปแปลเพลง คลิปเล่นเกม หรือว่าคลิปร้องเพลงนะคะ ถ้าเกิดพี่โรมีเวลาว่างพี่โรก็จะอัดคลิปมาเรื่อยๆนะคะ แม้ตอนนี้งานก็จะเยอะมากนะคะ สำหรับใครชอบคลิปไหนหรืออยากให้พี่โลทำอะไรเสนอมาได้ทุกเมื่อนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ หรือว่าอยากจะให้สอนทำอะไรนะคะ พี่โลก็จะหาเวลามาทำคลิปสอนน้องๆนะคะ สำหรับที่อาจจะหายไปนานเพราะว่า มีธุระประปรายนิดหน่อยนะคะ น้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่โลเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ พี่โลเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ว่าเสียงห้าวไปหน่อย ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามพี่โลมาตลอด สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะน้องๆ มาพบกับพี่โลนะคะ วันนี้พี่โลก็จะมาเล่น medic นะคะ ก็ต้อนรับวันสงกรานต์ ที่เราพูดในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าพี่โลจะมาเล่น medic นะคะ ก็ประมาณนี้ โอเค ทีมนี้ว่าเล่น medic แล้วกัน เปลี่ยนปืนแป๊บหนึ่ง เน็ตน้อยเน็ต ไม่เน็ตช้าอย่างนี้ เกิดอะไร โอ้ ฝั่งโน้นเขาบุกมาถึงหน้าฐานเลยนะคะ เราก็ค่อยๆตอดไปนะคะ ค่อยๆบุกไป ตอนนี้ Uber ยังไม่เต็มนะคะ อย่าเพิ่งบุก นะคะ แล้วก็เล่น medic ก็ดูตัวละครตัวไหนที่มันเล่นเก่งนะคะ ก็ พยายาม Uber คนนั้นเวลาได้จังหวะนะคะ บางทีพี่โลเจอ Scout เก่ง พี่โลก็ Uber Scout นะ ก็ให้คี Scout เข้าไป เพิ่งเห็นว่ามีเพื่อนใน stream อยู่ในทีมด้วย เริ่มบังเอิญ อันนี้เขาบุกมาแล้วนะคะ เราก็ต้องคุมบนไว้ โอ้ โหหวัดเสียว ขึ้น Uber จะเต็มแล้วไม่กล้าลุย โอ้ ข้างล่างมีอีก เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วเผามันเผามันลูกเผามัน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  <laughs> หวาดเสียวมาก ใครเล่นเก่งบ้าง เก็บเลือดแป๊บนึงชี้จะเต็มแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้มันบุกมาก่อนให้มันบุกมาก่อน ทีเนี้ยไม่มี engineer ทีมแดงจะแพ้ เชื่อพี่โลเถอะน้องๆ แดงไม่มี engineer แพ้นะคะ บอกเลย แต่คนนี้ดีกว่า สองเฮ้ย โอเค คีค่าได้แล้วนะคะ โอ้ มีดีกว่า โอ้กำลังเพียบ เจ็บตูดหน่อย อ๋อ ตายพอดี หวัดเสียวมากเลย ศึกนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก พี่โลก็ โอ้ยธนูไม่แม่นอีก ทุเรศจริง โอเค แม่นแล้ว กันนะคะ ไม่มี engineer นะคะ ยากนะคะ บอกเลยเวลาศัตรูอ้อมมาตีหลังนะคะ ตายอย่างเขียดค่ะ engineer เอาไว้กันศัตรูกระโดด rocket jump หรือว่า sticky jump นะคะ มาตีหลัง spy นะคะ หนีดีกว่า โอ้ข้างบนเพียบ ใครได้เลือดไป เป็นศึกที่ไม่มี engineer ป้องกันฐานนะคะ โอ้ medic drop หรือเปล่านะ แต่ไม่อยากขโมยใช้อ่ะ เพราะว่าพี่โลจะเก็บคะแนนปืนนะคะ เก็บยอด kill ปืน อ๋อ ฝั่งนู้นใช้ โออะไรนะ ลืม จะพูดแล้วลืม Quick Fix นะคะ สบายเลย ถ้าฝั่งนู้นใช้ Quick Fix พี่โลใช้คีง่ายมาก เพราะฉะนั้นพี่โลเกลียดปืน Quick Fix มากในบรรดาปืนทั้งหมดที่ใช้นะคะ เพราะว่าปืน Quick Fix มันกาก หลายคนบอกว่ามันดีนะคะ แต่เวลาโยนคีไปตายอย่างเดียวค่ะ บอกเลย ไปเลยไปเลยไปเลย บีไฮ โง่อีก ฝั่งนู้นไม่ตีมาตีข้างหลัง ไม่น่าให้เลยอ่ะ ให้ยิงศัตรูฝั่งซ้ายดันไปยิงศัตรูฝั่งขวานะคะ ทำไมยิงไม่แม่น ตอนนี้แม่น ความแม่นมันหายไปไหน พี่โรยังไม่ตายเลยนะคะ kill streak 10ไปลุยกันเถอะ โอ้ ไม่บุก ให้โซเจอร์ไปตายคนเดียว <laughs> นี่ อ้าวหวัดเสียว มันตามมาฆ่าไหม ฮิวโก มาแล้ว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 โซเจอร์ไม่ตายด้วยอ่ะโซเจอร์รอด หวัดเสียวมาก ต้องหลบนะคะ เวลาคนดูคลิปนี้จะรำคาญเสียงกรี๊ดนะคะขออภัยนะคะผู้หญิงเล่นเกมก็อย่างเงี้ยแหละค่ะน้องๆ และยิ่งเกมยิงปืน Team Fortress ด้วยนะ คิดดูว่ามันหวาดเสียวขนาดไหน ข้างในมีคนนะคะใช้ quick fix ยังไงก็โดนขี้แตกค่ะไม่มี Uber ขี้ยังไงก็ง่ายบอกเลย ไปเลยไปเลยบุกเลย ไปปล่อยเขาต่อเวลาได้เนี่ย เห็นปะใช้ quick fix มันกันไม่ได้เห็นปะ หมอ Uber ก็กันคีไม่ได้ เฮ้ยโดน snipe อ่ะ15 kill streak ของฉัน ปั๊ม Uber รอก็ได้ ใครเลื่อนรถมาหาเจนะคะเจจะปั๊ม Uber แป๊บเดียวขึ้นไวค่ะขี้แตก ดูเดือด ไม่มี spy นะฝั่งนู้นถ้ามี spy นี่ พี่โลไม่ได้เกิดอ่ะ อันนี้มันเล่นง่ายใช่ไหม แต่มี snipe เนี่ยสิ เนี่ยหาปั๊ม Uber ไป เวลาเพื่อนเลือดลดก็พยายามฮิวเพื่อนเรื่อยๆนะคะฮิวให้แทบทุกคน แล้วมันจะขึ้นไวนะคะ น้องๆจำไว้เลยสำหรับในเทคนิคการเล่น medic นะคะ แล้วก็โดดบ่อยๆ มองหลังบ่อยๆ หูตาต้องไว เพื่อนบาดเจ็บก็ช่วย ถอยมา เต็มแล้ว ไปเลยลูก ไปไป เราต้องส่องเสนอหน้าดูก่อน มีศัตรู โอ้ ตายพร้อมกัน ไปเลยไปเลยไปเลยยิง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 เลย เออ ดีมาก ตายสาม <laughs> ตายสองตายสองไม่ได้ตายสาม จังหวะดีจริงๆโยนคี ถ้ารู้ว่าเสียคีนะคะ หาตัวที่ใกล้ที่สุด แม้มึงถึงแม้จะเป็น spy หรือ engineer ก็ให้มันไปนะคะ ถ้ามีตัว demo หรืออะไรเงี้ย ถ้าเราเสียคีเสียจังหวะแบบเมื่อกี้นะคะ ก็ให้ไป ให้ engineer พี่โลเคยให้ engineer ในช่วงที่เสียคี engineer ไปยิงฝั่งตรงข้ามนัดเดียวตายนะคะ แล้วก็ยิงได้รัวๆประมาณ3นัด ตาย3คนค่ะ โยนให้ engineer โอ้โห ตายกันเรียบ พี่โลไปเก็บยาดีกว่า รอไอ้นี่ไม่คุ้ม ก็ overheal ต้อง overheal ให้ Pyro กับ Scout ทุกครั้งนะคะ เต็มละ ไปเลยลูก ถ้าเราเห็นระเบิดยิงมานะคะ รู้เลยว่าศัตรูอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ เห็นระเบิดเห็นกระสุนเห็นอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย เราจะรู้ว่า ศัตรูกำลังสู้อยู่ แล้วเราก็สามารถกดคี ให้ศัตรูฝั่งตรงข้าม กดคีให้เพื่อนเรานะคะ ไปยิงศัตรูฝั่งตรงข้ามโดยเราไม่ต้องไปส่องข้างหน้าเลยนะคะ ว่าเอ้ยข้างหน้ามีศัตรูเปล่าวะอะไรเงี้ย เราไม่ต้องไปยืนส่องเลย เรารู้ว่ามีปืนยิงออกมาจากฝั่งนู้นน่ะ ก็คือศัตรูยังอยู่ ประมาณนี้นะคะ เออ นั่นแหละ ไปแคงกี้ แคงกี้เคลียร์ให้ เรียบร้อย ตัดไป4ศพ ทำไมเราได้แค่3ป้อมเริ่มพังเรื่องแล้ว เริ่มหาอะไรมาทำลายป้อมแล้ว เดี๋ยวมากถ้าศัตรูมาตรงบันไดนี้คือพี่โลจบชีวิตเลยนะ เริ่มดันมาได้ละ เสียวมากอ้าอยู่ตรงข้างหน้าศัตรูพอดี โดน air shot เปลี่ยนใช้ Uber ในกรณีที่เราจะแพ้แล้วนะคะ พอรู้ว่าทีมดันหนึ่งจนถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ ให้เราใช้ Uber Pyro นะคะ แล้ว Pyro เขาจะเคลียร์ให้ แล้วรับรองมันเข็นไม่ได้ค่ะ บอกเลยนี่เทคนิคจากพี่โลนะคะ ไอ้ตั้งจากว่า Uber ของ ตัว medic มันขึ้นช้านะคะ ประมาณนาทีกว่าก็ เราก็ปั๊ม Uber ตั้งแต่ตอนนี้เลย ตั้งแต่เวลายังไม่หมดนะคะ เราก็เปลี่ยนใช้ Uber แล้วก็หา Pyro สักตัวหนึ่งนะคะให้เขาเคลียร์ เขารู้เรื่องนะ Pyro อ่ะ ฝั่งนู้นเนี่ย ขนาดพี่โลเปลี่ยน Uber ไวยังปั๊มไม่ทันเลย 67% 68เดี๋ยวเพื่อนเลือดรถก็รีบปั๊มนะคะ เสียวซะในมากเลย ปั๊มเห็นปะเต็มละ เต็มละเต็มละ เก็บไว้ให้ไพโล นี่อยู่ ข้างบนนะคะ เสียวมาก อันนี้ยังไม่อยากใช้ Uber นะคะ ให้ถึงแบบ สุดๆไปก่อน นี่ ใช้ละเห็นปะ ปูเขาก็จะบุกกันไม่ได้ ให้ไพโลไป จบ จบนะคะ ถ่ายรูปนิดนึง เป็นเกลียดนะคะ ตายเท่าไหร่ตาย3ให้ความร่วมมือ31จบแล้วนะคะ แมปหนึ่งขอบคุณน้องที่ติดตามชมพี่โลนะคะ ก็หวังว่าจะได้ทิก medic นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
You die in a fire. Hope you'll be stabbed in the heart. Hope you'll get shot and expire. Hope you'll be taken apart. I hope you die in a fire.